รางวัลเลขท้ายสามตัว เลขที่ออก 120
โถเอ้ย ตายตาย140ตาย ไอ้หยอย ตายอีกแล้วว่ะ เลขไหนก็ตายว่ะ
ก็ตายดิ บน140ล่าง90ยังไงมันก็ตายค่ะ นี่ มันต้องนี่ บน120ล่าง80
ยังไงมันก็รอด
แล้วมึงรู้ได้ไงว่าเลขมึงอ่ะมันจะรอด
เอ้า ก็รู้ดิ นี่กูกำลังพูดถึงเลขความดันโลหิตสูง อยู่ไง
แล้วมันเกี่ยวอะไรกูลุ้นหวยอยู่
เอ้า ก็
เกี่ยวดิ น่ะ ดูนั่น เส้นเลือดในสมองแตก นั่งเอ๋อน่ะ เฮ้อ เห็นแล้วก็สงสาร นี่อีก ดู อ้วนน่ะ ดู วิ่ง วิ่ง วิ่งเข้าไป น่ะ หอบซะละ อ้วนก็อย่างเงี้ย เหนื่อย หอบ ทีนี้รู้ยัง และถึงแม้ไม่มีอาการ ก็ควรไปวัดความดันอย่างน้อย ปีละหนึ่งครั้ง
หยอย ไปแล้วนะ
ไปไหนอะ
ไปวัด
ไปวัดก่อน ก่อนไปวัด วัดก่อน รู้เสี่ยง เลี่ยงความดันโลหิตสูง